จังไดอ่า
แพ้แล้ว
อ่ายังสิพากันยังสิพากันเมื่ออยู่บ่อันบ้านเวียงพุ่น
ว่าสิเมื่อมื้ออื่น
โอ้เมื่อมื้ออื่นบ่โอ้โธ่โธ่ เออแสดงว่ามีเงินจุบแล้วบัดนี้ขายทำไมเงินจุบแล้ว
บ่นะยังสิไปเอาเงินอยู่
เออ <laughs> ไปยืมเงินอยู่
ฝากฝากเงินนำเขาเจ้าไว้
อืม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 เมื่อเบิ่งเนาะได้ยังเมื่อตอนปู่กับย่า
บ่มีหยัง
เอาหน่อไม้เด้อ
โอ้
ชื่อหน่อไม้เอาแล้วเมื่อ
บ่แล้วอยู่บ้านเพิ่นแห่งหลาย
อยู่บ้านเพิ่นหลายดิหลายยาดิของฝากเขา
ฝาก
เออของฝากเนาะเป็นได้จ้ะ จังใดบาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเสียงไห้แซวๆอยู่ อ๋อโธ่ ขัดของพายติบเข่า ถือนมแน่เนาะ เออ แนวนี้แหละพี่น้องเนาะ แม่ก็บ่อยู่ พ่อก็บ่อยู่มื้อนี้เนาะ แม่ตู้ก็ใช้อันนี้ อ๋อ สิพากันออกไปหน้าบ่หรือว่าจังใดหั่นน่ะ โอ้ยพี่น้องเนาะ <laughs> หายกันแหละกับน้อง ลูกของสาวน้ำพลพี่น้องเนาะ อ้าย สิว่าจังใด เห็นแล้วก็ กระบาบน้องๆเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะเฮ็ดจังไดตามภาษาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ผู้นี้กำลังอุ้มลูกสาวจอยมาส่งผู้นี้ สิไปหน้าแล้วเบิ่งนี่เนาะเพราะว่าช่วงนี้ออกมาอยู่ให้อยู่หน้าพี่น้องเอ้ย เอาอย่างใดทางบ่าวต้าเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะ ฮะ อ๋อพี่น้องสาวจ้อย สิออกไปหน้าบ่ สิออกพากันออกไปหน้าบ่ เออ สิออกไปหน้าพูดแล้วว่ะเออก็เดี๋ยวไปทางโคกพี่นะ เออเนาะ
แล้วสิเอาตัวนะ
ไผ
ไว้ได้แล้ว
เจ้านะ
ไว้
เออ
ไปดูกันอีกละ
เออถูได้เนาะ
ดู
คอยบ่กล้าขึ้นคอย อ่ามันมันเลื่อมได้เนาะเอาสบายดีเด้อสาวจอย
แต่เมื่อคืนนี้ โอ้ยโอ้ย
โอ้ยได้ได้เนาะโอ้ยก็เดี๋ยวสิไปขุดจิโร่น้ำข้าเจ้านะ
บ่นะ
เป็นไปขุดอยู่นะ อุ้มมาน้องฮุบหอบไปแล้วว่าซั่นโอ้ยเนาะ นี่แหละ
ว่าสิไปหาทำไมโอ้บ่ได้ไปสัก
อ่า โอ้ฝนตกไปฟอยที่น่าเจ้าสิอุ้มลูกไป
บ่เมื่อวานนี้ไปอยู่
เออเออเห็นอยู่เจ้าหาบแยงๆไปแองคาย ใช้ใช้บพรตื่นเลย
นั่งอยู่ไหน
เออ อ่า
หมดแล้ว
ฮะ
หัวนม
เออ
หัวนมก็ลงมันมือ
อืม
ดูดเอาอย่างนี้ขาดหมดเลยนั่น
หน่อไม้นั่นคือว่าแล้วทำสิอันนี้แบบเจ้ากับบ่มีรถ อัน อยู่ดงอะนะ นี่เบิ่ง อันนี้ดงบ้านอัน ทางแวบ้านอัน นี่นะเลยเฮือนน้องบุตรวีขึ้นไปบ่ต้าลืมแล้วเพิ่นบ้านบ้านบ้านสนุนไซเนาะอ่าดงเท่าน่ะ ดงบ้านสนุนไซ
ไม่ใช่
สนุนไซอันผู้แรกก็ขึ้น
บ่แม่นพลันไส้วะ
ยัง ยังยังยังบ่ฮอดพลานเขาเจ้าว่าหน่อไม้แถวนั้นหลาย
เก่าแล้วบ่
อันแรกว่าเจ้าแบบบ่มีรถอ่าแล้วก็บ่มีนี่ก็
ปลา บ่มีปลาสับ
บ่กล้าเลยเนาะ
แล้วถ้าไปสำนียังลงลงกัน
ลงเลย อ่ากูเนาะ
ปีแล้วนี่ลง
อ่า
ปีนี้นี่บ่ลงละ
อืมปีนี้บ่ลงแล้วปีนี้เนาะ
ปีแล้วนี้จนฮอดฮอดห้วยห้วยตัวนี้แล้วยังบ่จือ
ไปพูดถึงลงอยู่
เลย
เออ
ทางเขาเจ้าว่าใส่ทางเข้าบ้านดงมียาง
อ่า
เขาเจ้าหัวควัน
เอ๊ะ เล็กน้อยเขาสิว่าเจ้าเป็นคนบ้านใดอยู่เลยเนาะอ่า
เขาเจ้าเขาเจ้าถามว่าจื้อเขาบอกเฮ้อบ่จื้อ
ว่าจักฮอดคนว่าเจ้าของ
บ่จื้อซ้ำ
อ่ากูเนาะ
บ่จื้อไม่เฒ่าอ่ะ
เออ
แม่เพื่อนเพิ่นบ่จื้อเพื่อน
อ่าสาวจ้อยมีคนขายทานอยู่บ่ในบ้านนี่ เป็นสอบสีมังได้ค่ะเจ้าเพิ่นอยากได้สอบสีมัง เป้าหมายวันนี้มาเลาะซื้อทานพร้อมได้มื้อนี้ อ่าอยากได้จักสิบสอบ
บ่เห็นนะ
เอ่อบ่ค่อยมีเนาะ เอาเอาเพิ่นน่ะ ถูเฮือนเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะพุ่น ฝนก็ป้าตกคือเป็นเบิดทิศเลยทิศนี่
แล้วแล้ว
ฮะ แล้วเรียบร้อยเนาะ อ่า แล้วก็บ่กล้าขึ้นคือเก่าข่อย ว่าขออนุญาตน้ำตีนข่อยเปื้อน เปื้อนเขามะ เออเด้อเอาสาดเอาหยังออกมาได้ได้บาดเนาะ
ตากเครื่องสามมือแล้วยังบ่แห้งอยู่
เครื่องอะไร
เครื่องลงนี่แล้ว
อุ้ย สามมือยังบ่แห้งอยู่ล่ะ เออเอาตามสบายตามสบาย
ก็เลยเอามาเป่าพัดลมซ้ำ
อ่ามีไผมาแล้วมื้อนี้
วันนี้บ่มี
ยังบ่มีอยู่ว่าแสดงว่าบ่ต้ามาแต่เช้าอีหลีซั่นเนาะ ยาไปแล้ว
วันนี้สิตกอีก
ยานมยานางอ่าได้ขายดีอยู่บ่มื้อน่ะ
บ่นะยังอยู่อยู่
ยังอยู่อยู่
บ่ได้ไปไสซ้ำ
ว้ายเบิ่งหัวนมนะเบิ่งดูเบิ่งดูฮะ เบิ่ง
ว่าเสียไปขายวันก็เลยใส่ธงค่ะ
เออ
เฮ็ดไม้ธงไว้
เออเออเออ
เฮ็ดไม้ธงไว้
อยากได้ไม้บ่อยากได้ไม้บ่เสียมาต้อน ว่าซั่นว่าซี่ดอกอันน้ำเฮือนนั่นมีหลายอันอยู่ แต่ว่ายังมันยังบ่ได้ใช้งานดอก เพราะว่า ชื่อชื่อชื่ออัน นมอ่าชื่อนี่ชื่อกองนมนี่เพิ่นสิแถมแม่นบ่มันสิมี หัว
หัวนม
เออหัวอ่อน อ่าแล้วก็มันสิมีหูน้อยหูใหญ่ซี่นะในหัวนมนะน้องมินนี่เพิ่นบัด ติดเคยอัน ของอันแม่ตายซื้อมาให้แล้วก็ดูแต่นั้นเลยโตบ่ได้คอยใช้มัน
อันนี้นี่ขาดไปเฮิงแล้วหักกะขาดเมื่อคืนนี้
ผมเห็นเด้อเนาะ
มันมันขาดหอมหอบแล้วเมื่อคืนนี้พอดีกุดเลย <laughs> มันขาดลายมือแล้วเนี่ย
เออ เอ้ย ใครอยู่เบ่งแล้วบัดนี้อ้วนนะ
เด้งแล้ว
มันแข็งอยู่
เข้าแล้ว
เออแล้วก็บ่แล้วก็บ่มักให้ปานใดบาดนี้
หักดื้อ
ดื้อบ่
ดื้อ
เออ
ไปหักกันมา ไปลินหักกันมา
อืมไปบ่ไปขุดจิรอกับแม่ไปบ่ ขุดมาขายเด้อ
แม่บ่คุด
อ๋อแล้ว อาจ้อยเนาะจะว่ามีผู้ใด ครับอ่าแบบแบบว่ามาขายจิโร่หลายๆนะแต่ว่าเจ้าเห็นแบบเพิ่นมาหลายๆทั้งสาวมีนากับแม่น้องมินนี่เพิ่นรับซื้ออยู่
อืม
สามโตพัน อ่าเพิ่นรับซื้ออยู่รับซื้อบ่อั้น
เดี๋ยว มีแต่เฮือนเฮือนไอ้จอยและหลายคนเขาจะไปขุด
อืมโอ้เฮือนผู้มานั่งนี่นะ
โดย หมดเฮือนเพิ่น
ไอ้จอย
เฮือนใหม่เพิ่นละ
เออ ไอ้จอยตะกี้เราเคยได้รับการช่วยเหลือบ่
ก็หับอยู่
เออเพราะว่าเห็นไอ้เตียงมาเมื่อนั้นเห็นเราเว้าอยู่ได้อมื้อเนาะ เออเพิ่นเพิ่นช่วยเฮ็ดเฮือนบ่หรือว่าช่วยแบบใด บ่ต้าก็บ่ได้สร้างนั่นแหละ
ก็ได้ยินบ่เตียงว่า
คือว่าเป็นข้าวเป็นน้ำเลยบ่
โดยเขาเฮือน
เออ เออเนี่ยเราก็ป้ากับเมียแล้วเราเนาะได้ยินเราเนาะ
แล้ว
เออ
เมียนี่ปะ
อ่าเมียเมียบ่ได้เป็นคนบ้านนี้บ่ล่ะ
คนบ้านห้วย
คนบ้านห้วย
โดย
เออ ไอ้จอย อ่าเป็น เสี่ยวกับบ่าวพร เป็นหมู่นะ อืม บ่แม่นเฮือนเราจักอันเจ้าขึ้นไปอันมื้อน่ะเออนี่ก็เบิ่งในคลิปบ่ได้มา
โดย
มือมือนั่นนั่นมือลบเมื่อแต่พี่ก็ขึ้นไปพะลานพี่น้องเนาะขึ้นไปพะลาน ขึ้นไปอ่าเบิ่งได้เบิ่งอยู่บ่ในคลิปลุงข่อยไปนะ
อืม
ขี้ตมขี้พงก็ว่าโอ้ขึ้นไปนอนพะลานพุ่น เว้ยหมุนเข้าไปบ้านช่างว่าบ้าน น้าประจูประจีแหละพี่น้องเอ้ย นอนพุ่นคืนหนึ่ง กลับมาวานนี่ก็ไปไปปากซองเนาะไปปากซองมื้อนี้บ่ได้ไป มาแวะนี้ไป <laughs> ไม่ยังอะไรสิถูเพื่อนบ่
บ่ได้เฮ็ดเด้อบ่เฮ็ดเด้อแม่สิฮักเด้อ
เออบ่เฮ็ด อืมอืมอืม
แม่แพงไว้อยู่เด้อ
อืม <laughs> น่าเด้อบ่ผู้ใดขี้ดื้อบ่บ่มีแนวต้อนเด้อผู้ใดขี้ดื้อ
หัวแมงยองมัด
เออยังมาบ่น้ำเท่าจ้อยก็ได้
โอ้เกี่ยวยังไม่ทันทูย่
เออ บ โธ่ มันนั่นมืดพอซื่อเด้เท่าจ้อย
เมื่อวานเมื่อวานนี้กินกินข้าว กินข้าวพอดีสองโมง
เออเจ้าว่าข่อยมาแต่เช้าบ่นี่นะมันสิสิบเอ็ดโมงแล้วมันน่ะมืดฝนซื่อเจ้าว่าข่อยตัวบ่นี่
ผมบ่ได้ตัว
สิบโมงสิบนาที
ข้อยก็กินข้าวเช้าแล้ว
อันนี้ได้ อ๋อ
เมื่อวานนี้กินข้าวเช้าสองโมง
สิบโมง สิบโมงสิบนาทีหากินข้าวเช้าแล้ว เนาะ
เมื่อวานนี้ไปหมดมื้อเมื่อวานนี้ไปแต่เช้า
เอาไปหาหน่อไม้วานนี่
เลย
เออ
งานทำไม
เออ
ประมาณนี้แหละมาหอดเทือน
ไปน้ำเดียวกันบ่กับบ่พร
อ๋อเพิ่นเอาลูกอยู่
เออดีดีดีเนาะผู้หนึงไปกับผู้หนึงอยู่คือเบาเตียงเว้ากันแล้ว ปั่นกันไป แต่ก็นำทางโค้งได้เพิ่นยังดำนาอยู่เห็นกับเจ้าโดก้าแซวแซวอยู่ ทางโค้ง บ่พอจะได้ไปดอกเนาะ ให้ดอกผู้นี้ก็ติดพออยู่ อ่าพอผู้นั้นให้วายวาย อ่า อืม ไอ้ดอกบัดนี้เนาะอ่าช่วงเมาแล้วมื้อนั้นเราเมาเห็นเนาะเว้า <laughs> คือดึงเนาะ <laughs> เออ เว้าเว้าคนเมาเนาะรถโย่ เว้าโคมหาโคมห้ามแล้ว บาต้าว่าขออนุญาตนำแต่ เมาเหล้าเมืองคงตะกี้เดี๋ยวบ่จื้อฮอดแม่พุ่นแหล้วพี่น้องเนาะ อืม
หมอเรา
อ่าบ่บ่จื้อพื้นบ่แปลกดอกนี่บ่บ่จื้อแม่ติมันแปลก <laughs> ก็เทื่อเดียวนั่นชาวจอยแต่ก็หลังจากนั้นแหละก็บ่ได้ บ่ได้แบบว่าสู้กินนะอ่าเหล้านี่เว้าบอลเบิดรถ บ่ได้สู้กิน
เคยเคยกินเท่านั้น กินแต่อายุน้อยคนเนาะ
อ่า ว่า
สิบปลายปี
เห็นเขาเจ้าจูดไฟจนลุกเป็นตาย้านแล้วมันลงไปท้องเฮามันบ่แบบป๊อด
เราบ้านทำบ่แซ่บ
เออ
อยู่ไทยบนเฉียบ
เอออยู่ไทยเป็นเหล้าจังเนาะ
อยู่ไทยเฉียบลองแซนเนาะ
เออจักเลยเด้อเนาะว่าเหล้าว่าว่าตาก็บ่จัก
เฉียบ
จะว่าเบียร์ก็จักเบียร์ลาวเบียร์หยัง <laughs> เออ อืมพูน ได้ได้ยังน้ำแข็งนะเบิ่งดูอ่ะได้ยังน้ำแข็งนะ
ได้ยังฮะ
เบิ่งดู มันยังน้ำแข็งนะ
ใช่
บ่ได้ลายงามเลยเฮ้ย
ใช่ค่ะได้มีบ่
อ่า
อยู่เด้อขี้ดิน
มีแต่ขี้ดินติ
อยู่เด้อขี้ดิน
เออ อย่างน้อยแม่บุญก็มาจัก
ไปเอาน้ำไป
เอามาทางนางอยู่บนรถก็ได้นะ
ลงลงใต้ ลงสวรรค์มัน
เอออ่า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 
สวรรค์ ไปเอาน้ำไปเอาน้ำให้บ่าวไป
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เอาน้ำเด้อ
หลายขวดอยู่ในรถนะ <laughs> เออ แล้วก็ อ่า
สมัครหา ไป
โอ้โธ่
อ๋อไปเอาไปให้ไป
ก็คักแล้วนะนี่อ้าวทูชาขอบใจขอบใจเออปรุงลงอีกขวดนึงปรุงไว้นี่ปรุงไว้นี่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 ปรุงไว้นี่นี่บัดยาเพิ่นสิกินนี่เออ
ให้เด้อ เออ เอาไว้
เอออ่าขอบใจนี่นี่นี่ปรุงไว้นี่ปรุงไว้นี่เออ
เออโอ้เก่ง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 ลูกได้ไปเอาอีกนะไปเอาอีกลูกท่าน
อ่า เออเออนั่นนี่แหล้วเนาะพอใหญ่เอาละ
เออ ลูกไปเอาอีก โหแล้ว
โอ้ความเลยเนาะ
เหนื่อย
เออบัด อันนี้ได้สาวจอยบัดกบได้มีคนอันนี้ มาขายเห็ดจะเพิ่นมาขายแล้วบ่
บ่
เป็นกบเป็นอย่างเพิ่นก็ซื้อ เออโอ้โทษบาดนี่ชอบสิคนมาบาดนี่เออป้าวันนี้แล้วขอบใจนี่มันไผสิกินน้ำเย็นตอนเช้าเว้ยเจ็บแขวเลย
มาไปแกะให้เอาไปแกะให้ เอา เอา
เออ
เอา
กินแม่กินแม่ เออ แซ่บ
แซ่บเอ้ย
เออ โอ้ นั่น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  <laughs> ปีหน้าก็บ่ได้อุ้มแล้วปีหน้านี่
อ๋อ
ปีหน้าบ่ได้อุ้มเลยไงล่ะ ยังไดอ่า
โอ้ก็แพ้แล้ว
อ่ายังสิพากันยังสิพากันเมื่ออยู่บ่อันบ้าน
เมื่อ
เวียงพุ่น
มืออื่น
โอ้เมื่อมื้ออื่นบ่โอ้โธ่โธ่ เอ
ใช่ไหม
อแสดงว่ามีเงินจุบแล้วบัดนี้ ขายทำไมเงินจุบแล้ว
บ่นะยังสิไปเอาเงินอยู่
เออ <laughs> ไปยืมเงินอยู่
ฝากฝากเงินนำเขาเจ้าไว้
อืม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 เมื่อเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวเบิ่ง
เมื่อก็เอาเบอร์ไว้หลายๆแน่เบอร์ปู่เบอร์ย่าเบอร์พี่น้องนำน่ะพอได้ โทรได้ถามข่าวข่าวกันเนาะอ่า มันสิคือบ้านเฮาอยู่บ่
เอ้าบ่เฮ็ดได้ลูก
เออโอ้โอ้พอแล้วมันหลายแล้วบ่าวกินบ่ไหวแล้วนี่ อ่าจะจะว่า เวียงนี่ก็ ทางมันก็สิงามไปแล้วเดี๋ยวนี้ตะกี้น่ะตะกี้เขาเจ้าว่าห้วย เพื่อสิขึ้นฮอดกูเป็นไงอ้ายเพิ่นได้ลงมางามไปตี้เดี๋ยวเนาะบ่ต้าบ่เคยไปเทื่อ
ข้อย ไปก็ไปแต่ก่อนตั้งแต่ราคาเจ็ดสิบพัน
เป็นจังไดตะกี้
ทางยากอยู่บ่บ่ลิ้นบ่ลิ้นบ่ลิ้น
ทางยากเนาะ เออ
บ่บ่
บัดนี้บ่ลิ้นบัดนี้เออบัดนี้คนไปไว้บัดนี้เออบัดนี้คนไปไว้บัดมันมันมันสิ มันสิฮ้อนนะ คนไปไว้มันสิฮ้อน
นั่งลงนั่งลงนั่งลงเออนั่งลงโอ้ย
เอ อ อืม
นั่งดีๆก็บ่ได้
ถามพ่อแล้วบ่เลขหยังสิออกมื้อนี้ เลขหยังสิออกมื้อนี้ เออถามพ่อไปไปถามพ่อไป
ไปหาพ่อคน
โอ้บ่บ่พรว่ามันเลขเลขเพิ่งละมือละมาตะบิดนะ แม่นความเล่าได้ฮะ อื่นสิเมื่อบ้านติเออ ไผอ่ะสิเมื่อชง
แหน่
ฮะ
นั่งรถไป
เอาก็เดี๋ยวว่า ลงไปเซโนผู้จังนั่งรถไปต่อ
อยู่พุ่นละ นั่งลัดรถไป
โตมานั่งกันอยู่นี่ เออ
ลัดรถอยู่ทางพุ่นละ
โอ้ออกไปลัดรถอยู่ทางนี้
น่ะ
อ่าอ่าเมื่อก็งับไว้เด้อไผเนาะ
งับบ่
เอา เนาะ
เย็นสิบ่เพวะ
จังว่าแหละแต่หรือว่า น่ะ ซาบ่ต้านี่ห้วยแต่คนบ่อยู่เฮือนนี่งับบ่ได้บ่ต้าเนาะ
งับบ่
นะ
เดี๋ยวเรามีมีกันช็อตแล้วมันบ่เป็นหยัง
เออเนาะก็ลองเบิ่งสิเป็นหยังนะเว้าเว้าเว้าจวดเผื่อไว้แหละ <laughs> อ่ากะ
ยันว่าเฮางับไว้แล้วมาตู้เย็นเพ
<laughs> เออเนาะก็หลายคนอยู่ได้ยินเพิ่นเว้าใช้งานเลย อ่าบ่อยากให้ครับไอ้สิเป็นหยังก็ล้างเลย
เนาะ
ถอดถอดด้ามมือด้ามใด แต่ว่าบ่งับก็ได้ไผเขายังใหม่อยู่คงเป็นหยังดอกแต่ว่าก็ ก็ก็สิจวดนั่น เคยเห็นอยู่อ่าแบบว่า อาเขียวอันอย่างนะไฟฟ้าช็อตหลักวงอ่าลัดวงจรวงจรที่นะแต่ว่า มันบ่เป็นหยังดอกมันยังใหม่อยู่ หรือว่าอยากงับก็งับเนาะ
ของเฮาคือยังดี
เออยังดี
คอยเป็นห่วงแต่อันเดียวหั่นล่ะตู้เย็น
<laughs> เออ
นะ
เมื่อเหิงแท้บ่ท่าน
เดี๋ยวบ่ฮู้แล้ว
เมื่อเมื่อบัด บ่พรผูกไปพูดเลยบ่แห้งเนาะ เออให้ที่นอเทือนบ่แห้งแล้ว
บ่เป็นหยังคันเฮาอยากมาอยากมาเฮาก็
เออ
หมดแล้วขี้เหล้าเมายาแล้วเฮาก็มา
เออ อี
เออ
เนาะ โอ้พอดีแล้วเนาะอ่า พาเมียมาแล้วหลักมาป้าเราพอดีเรานำมาให้หัว <laughs> แต่ก่อน เมื่อเมื่อพูดแต่ก่อนเราก็มากินอยู่บ่
ใช่แล้วออกก็บ่เคยเมื่อ
อืมถามเราอยู่บ่นอนนำกันก็อยู่นำกันก็ คอยว่าเบิ่งช่องบ่ช่องคนติดเหล้าติดเบียร์มาติดเหล้าก็เนาะคือคนโตไงขึ้นครับ
อืม
กินอยู่เนาะ
เรา
แต่แต่หมอเหล้านี่บ่ติไปได้หมอเหล้านี่กินแล้วก็เมาได้หมอ
หืมหืม
มายังมาจากได้ยังมาเนี่ย
ไปเช็ดแม่เจ็บเหรอ
เอออยากได้ยังมาอยากได้ยังมาเนี่ยฮะ
โยงหมดแล้วนี่
เอออ๋อแม่ขี้ได้เบิดบาดนี่เช็ดบาดนี่ พอพรบ่เอารถเออ เออ แล้วแม่เบิ่งการ์ตูนน่ะ อ๋อเนาะ
หัวยองมาแล้วโอ้ยโอ้ย
อืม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  อ่าเนาะ <laughs> ได้ยังเมื่อตอนปู่กับย่า
บ่มีหยัง
เอาหน่อไม้เด้อ
โอ้ย
ชื่อหน่อไม้เอาแล้วเมื่อ
บ่แล้วอยู่บ้านเพิ่นแห่งหลาย
อยู่บ้านเพิ่นหลายดิหลายยาดิของฝากเขา
ฝาก
เออของฝากเนาะเฮ็ดได้จ้ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเช้ายังก็เมื่อตอนพูดจะร่างบ่ เออ
บ่แล้วอยู่บ้านเพิ่นก็มี
ไหวเนาะ
บ่ลิ้นแล้ว
ของฝากนี่
อย่า
ของฝากนี่มีบ่มีก็มันส่วนของฝากเนาะ
อืม
เออเอาเอาเอาเก็บเก็บใส่ตู้บัดนี้จะบอกผมอยู่เก็บใส่ตู้
เอาใส่ตู้ไป
เออไปใส่ตู้มันมันสิเย็นเออบ่ได้จังเอามากินใหม่เนาะเฮาเออ
ไป
เออไปใส่ตู้
ไปใส่ อืมเอาไป
อืม
อืม
เออเออเท่าไหร่ เออเก็บเข้าไปเก็บเข้าไป
อย่าเล่นเอารถมาเล่นคุณเอารถมาเล่นคุณ
เก็บเข้าไป เด็กน้อยซำนี้ก็ได้เสียบ่อ่าค่ารถนี่หรือว่านางตักแม่
บ่บ่ได้เชียร์
เออ เออเออเฮานางตักแม่ตักแม่ไปก็แล้วดอกเนาะ
อ่า
สองคนสองคนสองคนห้าแสนบ่
เออ
พอดีผู้ละอ่าสองแสนห้า สองแสนห้าพี่น้องเนาะตะกี้ว่าที่ได้เมื่อแต่มื้อนั้นพุ่นนะ อ่า ว่าแล้วบ่ตาก็บ่ได้เข้ามาต่อพี่น้องเนาะก็เบิ่งบ่ได้คลิปนะหยังแหละก็ดีใจนำแหละบ่ได้ดีกันฮักแพงกันว่าพื้นยามมันเมาก็เมาคนเฮาเนาะมันก็มี อ่าอารมณ์ชั่ววูบอ่าแน่แหละ มื้อนั้นอดบ่ได้นะมื้อนั้นเนาะลงมือครับบาทนึงเห็นในคลิปป๊าดเจ้าจ้อยเห็นแล้วบัดนี้ว่า
ยังเจ็บอยู่
<laughs> ว่าตีหมู่ก็เจ็บบ่เจ้าก็
ยังบ่ทันได้เซาอยู่
เออ เออแต่ก็
แล้วแล้วเราไปถือกระดูก
เออแต่ก็ดีบ่พรเราบ่เราบ่สู้เราบ่ตี อืมบางคนเมาแล้วใจฮึดฮัดนู่นนี่นั่นโอ้ยเนาะทำลายข้าวของอ่าตีลูกตีเมีย เลือดอ่าปากย่อยอยู่ก็บ่แล้วเนาะ
เมาแล้ว
เอ้ย ดีแล้วดีแล้ว อ่า อ่าบัดอย่าว่าฉันว่าสิดอกบัดผู้ก่อนเพิ่นก็บ่ได้เคยลงมือบ่
บ่เหลือ
บ่เหลือบ่พู้นน่ะเออเนาะเฉพาะเจ้าจังปาได้จ้ะพู้นน่ะ
ป้าตีอยู่ตลอด
เนาะอ่าคนเฮานี่ให้กันก็ซำบ่ลงมือนี่ก็ซำหนึ่งได้พี่น้องเนาะ ไปลงไม้ลงมือใส่กันนี่โย อ่า
ทุกอย่างในบ่ตีหรอกตีนี่โอ้เจ็บอะไร
อดบ่ได้เนาะอ่าคิดว่าโอ้
ถ้าว่าอดบ่ได้ห้าปีไป
เออ
อดบ่ได้แล้ว
แต่ว่าคือเจ้านั่นคือเจ้านั่นใช่ว่า อ๋อใช่ว่าเล็กก็ถูกซุบไผซุบน้ำมาหลายแล้วนะเจ้าแล้วมัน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 กล้าแล้ว เออ มัน มันพ่อมาเพิ่นแล้วนี่นะเออมันชินแล้วเออ
พอบัดเลย ดีบ่ดีก็พอบัดเลย
โอ้ข่อยข่อยเบิ่งในคลิปก็เห็นเจ้าอ่าเว้ามื้อนั้นคือโอ้สาวจอยแล้วคือสิเด็ดขาดแล้วมื้อนี้ว่า อ่าก็คือเว้าแล้วเว้าเนาะบัดยามมันว่าอยากให้เนาะสาวจอย อืม
บ่ข่อยอยากตัดอะไร
อืมแต่ว่าบัด
แต่ว่าเพิ่นมื้อขึ้นรถมื้อนั้นก็จบ
อืมแต่ว่าบ่พอเราก็ยังฮักเจ้าอยู่ คนบ่ฮักเราก็ปบแหละเฮ็ดได้จ้ะ อ่า ยกเนาะคงได้ยินว่า เราก็ว่าเราสิเมื่อข้อยก็บ่ได้
ข้อยก็ว่าเด็ดขาดแล้วมื้อน่ะ
อืมก็คือเราเมื่อก็แล้วไผแล้วมันเนาะ
ก็แล้ว
เออ เออแต่ก็
ขอแต่ให้วิทย์ขอแต่ให้วิทย์
ดีแล้ว อืม อดเอาแล้วบัดนี้เฮ็ดได้จะได้อยู่นำกันอีกแหละอ่า ก็จะว่าแล้วเมื่อพูด <laughs> เราก็
ก่อนเทื่อเมื่อเพิ่นคันว่าเพิ่นบ่ดีเขาก็ สิเมื่ออยู่นำอ้ายอยู่เวียงก่อนสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์จึงมา
เออโอ้อยู่อยู่พุ่นเจ้าก็มีอ้ายฮักอยู่บ่หรือว่าอ้ายแท้บ่
บ่แม่นอ้ายแท้อ้ายฮัก
เออเออแต่ว่าก็เคยเรื่องเคยเคยกันอยู่พุ่น
อ้ายลูกลูกน้าสาว
เออโอ้ยก็
น้องน้องพ่อ
อ่าใครแน่เจ้าเฮามีพี่มีน้องอยู่พุ่นเนาะ
นี่จักแล้วเพิ่นก็ขอบเพิ่นครัวเพิ่น
เอาจักก็ดีกว่าบ่มีติ
เอาเมื่ออาศัยเพิ่นได้อยู่ดอกอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์
เออก็ดีกว่าบ่มีผู้เรื่องผู้เคยติก็ติดต่อเพิ่นได้อยู่บ่จ๊ะ จะบอกแล้วตั้งแต่ข่าวแต่ไปเฮ็ดเวียกพู้น
ก็ได้หุ่นพอแล้ว
โอ้ยเมืองเปลี่ยนแปลงหมดแล้วป่านนี้เนาะ
สองพันสิบหก
เออ จื้อยังบ่ได้แล้วลืมหมดแล้วป่านนี้ <laughs> โอ
เส้น้ทางเคยไปก็เคยเที่ยวลงแล้วบ่จัก
ย อืมลืมมาแล้วป่านลืมมาแล้วอ่า ได้โอ้ย ป้อผลิตน้ำแล้วป่านนี้
บ่เล่น เล่นน้ำอ่าง
อ่าอ่าอ่าสิเมื่อก่อนจะเอาให้เพิ่น แม่แม่มาโลดอาบมาโลดไปไป แก้เสือเกือกแล้วไปอย่าเล่นนี่เด้อพลาดเด้
ลื่นเด้อ มันพอยังลื่นต้มลง
หรือว่าบ่เมื่อบ่เฮ้ยมื้ออื่นนี่เนาะ สิอยู่พี่คนเดียวบ่เผาเฮือนถ่าแม่บ่เฮ้ย เผาเฮือนถ่าแม่บ่ <laughs> เอาเนาะมื้ออื่นสาวจ้อยสิเมื่อบ้านบ่าวพรพี่น้องผู้ใดสิมามาได้มื้อนี้เนาะมามื้ออื่นเห็นได้เฮือนอัด
มาแล้ว
เอ่อประตูตะม่อมเด้
สมควรใช้
อ่าเพราะว่ามีโอกาสในมื้อนี้ได้เนาะ <laughs> อ่าเอาจะเบิ่งจะมาสิเมื่อบ้านเมื่อซองก็นี่แหละ อ่าตื่มกันคนละเล็กละน้อย
บ่แล้วจะให้เริ่มมื้อนั้น
บ่นี่ก็ส่วนต่างหากอีกเนาะ
เออบ่เอาดอก
อืมเอาเอาสาวจ้อยเอาเอาโลดอ่ะเอาโลดไว้ซื้อขนมขนมเอา
บ่นะ มื้อนั้นให้เลย บ่บ่บ่
ฮะ
เออ
เอาเอาค่อยให้
มื้อนั้นให้แล้วมื้อนั้น
ให้ก็ไว้อีกชื่อข้าวชื่อน้ำกินทางเอา
บ่นะถือเขา
อ๋อพี่น้องเนาะ
ถือเขาไปเตือ
<laughs> เอาเอาเอาใช่
เขานำบ่ชื่อ
ให้แต่บ่เอาเอ่อยาแล้วจะเอาแต่ขนมแล้วให้ใช่เนาะ อ่าก็อย่างใดก็เดินทางปลอดภัยเด้อใช่เด้ออ่าอ่าเดินทางปลอดภัยเนาะเฮ็ดจังใดทางไปทางมาคอยไปคอยมาบ้านเพิ่น เมืองเพิ่นนี่แหละได้ยินบ่ว่าเขาบ้านตาลิวลิวตาตามเนาะเบิ่งมวยกันแน่ว่า <laughs> อ่า แต่ว่าหลังหลังจากมื้อนั้นมื้อนี้ก็ ติดต่อกันได้อยู่บ่กับพี่น้องทางบ่พอ
อืม
เออเออ
ทำเมื่อหอดเฮาเฮ็ดจังได๋ก่อน
เออก็
เอาหายก่อนบ่หรือว่าเอาดีก่อน
เออเอาดีแน่เนาะก็
เอาดีก่อนบ่
อ่าสบายดีปู่ดีย่าแล้วเนาะเฮ็ดได้จาก
เฮิงๆไปเฮาจะออกไลน์ดิ
เออ เออคำเข้าก็ไปกินข้าวมื้อแรกเจ้าเฮ็ดคำใหญ่ๆโลด เจ้าเจ้าเฮ็ดแบบนี่โลดมื้อต่อไปยังคอยเฮ็ดคำน้อยคำหยังแต่เจ้าเฮ็ดคำน้อยแล้วมื้อต่อไปเจ้าสิอดได้บัด
อ๋อ กำใหญ่
เออเริ่มโอ้ยเฮ็ดคำใหญ่ก็ยากเฮ็ดนี่ก็ยากเฮ็ดแบบเป็นตัวตัวเองแล้วนะเออ
อืม ก็บ่ใหญ่ปานใดสำนี้
เออ เมื่อหาเพิ่นก็โอ้ยเจ้าจักอยู่ดอก นี่แหละมันสิดีเฮ็ดเอาแหละเฮ็ดได้จ้ะเนาะเมื่อฮอดบ้านเพิ่นแหละบ่คือบ้านเฮาได้บ่เบิ่งมวยก็ได้เนาะ
ยันว่าคือที่ผ่านมา
อืม
ไอ้ยังก็ดีหมดวัดสุดท้ายบ่เห็นดี
อืม เออ
อ่า
<laughs> เอาว่าเนาะ นี่แหละเพิ่นว่า ถ้าสิเฮ็ดหยังก็เฮ็ดแต่ทีแรกโลดว่าซั่นเนาะมันจังบ่แล้วค่อยดีหลังก็ใครดีแล้วบัด บั้นท้ายมาไว้จบบ่สวยบ่เฮ็ด
นั่งจึกขัดสมาธิ
เออ อ่า
โอ้ปันว่าที่เหรอ
อ่ามีแต่ เอาข่อยถามอีกทีหนึ่งก่อนข่อยลืมบ้านบ่าวพรน่ะบ้านหยัง
บ้านท่าบก
บ้านทาบก เมือง
เมืองท่าพระบาท
เมืองเมืองท่าบัวบาน
ท่าพระบาท
ท่าพระบาท
เลย
อ๋อเมืองบ้านบัวบก เมืองท่าพระบาท
บ้านท่าบก เอาเอาเอา
เอ
โพสเอาเอาโพสไปแล้วค่ะ
อ เออเออเออเฮ็ดพอสิเก็บเครื่องแล้วบัดนี้
เอาโพไปแล้ว
เออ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 
พอไปลินแล้วค่ะ
แน่
ไปเบิ่งการ์ตูนน้ำพอค่ะ
อันน้อยบัดเมื่อแล้วบัด ติดต่อสาวจ้อยบ่ได้ก็คือว่าพอได้ตามหาชื่อกันนะ
ว้าสมโนปะน้ำเอ่ยบุญเยอะ
อ่า เออใครอยู่ใช่เนาะ <laughs> เอาเอาโอเคเนาะเพราะว่าอ่าทีมงานเริ่มมาแล้วให้เจ้าหาช่วยหน้าช่วยตาก่อนมาอึงตึงอึงติงอยู่เนาะ
อันนี้
อ่า
เกาะอยู่ข้างหลัง
อ่าเนาะเอาเอาสบายดีสาวจ้อยเนาะโอ้ยไปพี่น้องเลยเบิ่งเดี๋ยวคลิปต่อไปสิเอานมให้เพิ่นจะก่อนจังสิเมื่อ
เลย
อ่าเอาเงินให้ก็บ่ยอมเอาเอาแล้วมื้อนั้นว่าซั่นเนาะมันน้อยโพดบ่เนาะสาวจ้อยเนาะ
หมอได้แล้ว
เอาได้แล้วโอ้ยใครดีซั่น
ว่าเชียร์ขึ้นอยู่
โอ้โธ่เนาะ ให้แต่บ่คืนแล้วเฮ้ยเนาะ
เอาเลยเนาะ
ให้แต่ก็ให้แต่บ่ได้ทักไปทวงเนาะคงเต็มใจให้ มีหลายกูหันอยากให้หลายกูหันอยู่หั่น ออกดอกเลยเนาะนี่ แล้วน้องตัวบี้มาผู้เดียวบ่ เออบ่ได้ไปพลานบ่มื้อนี้ เออมื้อนั้นจักว่าซุมเจ้าว่าจักอันอยู่ บ้านพักอ่าใกล้พลานแล้ว รถ
บ่บ่บ่ได้ขึ้นไปเลยขึ้นแต่กับเจ้ามื้อนะพู้นแหละแล้วก็บ่ได้ขึ้นไป
เอ อ เออเออเพราะว่ามันข่อยก็นอนอยู่หั่น
อ่าเขาอันน่ะไปจักเขาให้อ้ายเพิ่นไปจัก
มี คันสีขาวคันหนึงแล้วก็แบบนี้แหละแต่ว่าแต่ผมมีป้ายเนาะเออเบิ่ง เออเออจื้อไว้ก่อน
สงสัยรถอันไอ้ไล่แหละก็เขาอันบ่ตูนบ่หยังอะเด้
เนาะ เออแต่ว่าจุ๊บอ้ายออก
บ่เห็นเพิ่นบ่ซะ
ออกออกแต่เช้าบ่ มื้อนั้นน่ะขึ้นไปบ้านโดยโดยอ่าบ้านนาประจูแล้วก็นอนอยู่หันมื้อน่ะ
อ่า
อ่าขึ้นไปบ้านนาประจูนอนอยู่หันแล้วก็ สวย ประมาณแปดโมงนี่แหละออกไปก็บ่ได้เห็นผู้ใดออกมาแต่ห้องอะนะก็เลย น้องตัวบี้เพิ่นบ่กับน้องวันไซ
กลางคืนบ่เห็นเพิ่นบ่
ฮะ
กลางค่ำกลางคืน
บ่บ่ น้องตัวบี้นั่นคืออ่าผู้เดียวกับน้องวันไซพี่น้องเนาะเพราะว่าบางคนฮะ ไผอีกแล้วน้องตัวบี้ว่าซั่นเออ
<laughs> ชื่อ
แต่ว่าชื่อช่องวันไซเนาะ
ผัดไทย
ผัดไซเออเนาะผัดไซ อ่าเอาพอดีแล้ว
มาผู้เดียวบ่
แม่นแม่น
อืม
อ่าสาวจ้อยแล้วก็สิเมื่อมื้ออื่นนี่
อ้าวเมื่ออะไร
แม่นสิเมื่อมื้ออื่นนี่
เมื่อ เมื่อบ้านผัวพุ
แม่นเมื่อบ้านผัวเรา
อ๋อ
เอาได้ว่าผู้ใดชีนี่ก็เผามาได้มื้อนี้มื้ออื่นอาตะมอมได้ว่ะ
โดยโดย
แล้วก็เกียมเครื่องไว้แล้วก็มื้อนี้
อ่า
อ่าโอเคจ้ะน้องโดยโดยอ่ะสบายดีพี่น้องคลิปนี้กับเวลานาทีก็ยาวแล้วพี่น้องเนาะ
โดยโดยโดยสบายดีเด้อ
สิได้จบคลิปก่อนเด้อบาดนี้หากว่าเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะเอาถ้าติดตามรับชม ในคลิปต่อไปเนาะแล้วก็เรื่องราวของสาวจ้อยกับผัวเป็นอย่างไรก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นกำลังแรงใจให้ อ่าเพิ่นเนาะเอาโอเคพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย